โอ้ยทำไมมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
จริงด้วยแกเราว่าเราไปดูตึกนู้นกันดีกว่า
ป้าป้าไปกันเลย
เราจะเรียนสาขาอะไรกันดีอ่ะ
ฉันก็ยังไม่รู้เลย แต่ฉันน่ะอยากเข้ากับบริหารราชการ
คิดเหมือนฉันเลย แล้วเราจะไปถามใครได้ล่ะ
นั่นน่ะสิ
อุ้ย
เมื่อกี้น้องๆพูดว่าอะไรนะคะ
อยากเรียนเกี่ยวกับการบริหารราชการค่ะ
งั้นพี่มีสาขาแนะนำเป็นสาขารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ เป็นสาขาที่เกี่ยวกับการบริหารงานราชการค่ะ น้องๆสนใจใช่ไหมคะ
สนใจค่ะ
งั้นตามพี่มาเลยค่ะ
มหารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เรามีการเรียนการสอนในเรื่องของระบบบริหารราชการไทย การจัดการภาครัฐ นโยบายสาธารณะ และในเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ นอกจากนี้นะครับเรายังมีการเรียนในเรื่องของกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาญา กฎหมายพยาน กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ รวมไปถึงการเรียนเรื่องของภาษีการเงินการคลังอีกด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ของเรา ยังมีการลงพื้นที่จริง เพื่อไปทำโครงการนวัตกรรมไปพัฒนาท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
โดยสาขาของเราได้มีการบ่มเพาะนักศึกษาให้มีทักษะ soft skill และ hard skill นอกจากนี้ยังเป็นการบูรณาการกันทั้งศาสตร์และศิลป์ในการเรียนรู้ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหา และเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน นักสร้างนวัตกรรมที่ดีด้วยครับ
นอกจากนี้สาขารัฐประศาสนศาสตร์ของเรา ถ้าจบไปสามารถทำงานได้หลากหลาย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน อาทิ ข้าราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น ข้าราชการฝ่ายปกครองทหารและตำรวจ นักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ รวมไปถึงนักวิเคราะห์นโยบายและแผนอีกด้วยค่ะ
สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีของเรา มีผลงานมากมายจากตัวนักศึกษาทั้งจากการลงพื้นที่จริง และจากการแข่งขันทั้งในรั้วมหาวิทยาลัยและนอกรั้วมหาวิทยาลัย เห็นไหมล่ะครับ ว่าสาขาของเรามีดีจริง ๆ นอกจากนี้เนี่ยสาขาเรายังมีห้องเรียนที่ทันสมัย และยังมีห้องรัฐสภาจำลองที่ทำให้นักศึกษาได้ใช้ในการเรียนรู้จริงด้วยล่ะครับ
Hello, today I will introduce the Public Administration program. We study public administration. After graduating, you can work in both the private and public sector. Thank you.
မေဝလကေနော်တနီယစကဟေဒေဒေတင်ညာสาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเนาะสกเฮเตอคอมยอจะดอกเพทอปะดูเลเนาะแต่เมเลอไปเฮโตลัวเลอไปที่หนอเลอโจตำโยบะเนาะปะกะบ้าเลยค่ะคือว่าตำลือปะบ้าเลยค่ะคือว่าเอาเวเกจะจาเลเนาะเอาเวตาโอชูโอเคเกจาเลปะกะนี่แหละมาเจอเอาเวนดี้มอ
มงายระอาวนาโอเกินฮอมกราวสาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี อาจารย์กันยีขตนก็เปยตาวข้าราชการแสยีมังเกยก็เปยจีอารอกวานอาโซพลาก็เปรียบปลาวดกวานแต่ตตียีมังเกยก็อ่ากวนกวานกับหมองเชคอตอน
ขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีของเรา มีอาจารย์ประจำสาขาทั้งหมด ห้า ท่าน ซึ่งแต่ละท่านก็มีความรู้ความเข้าใจทางด้านสาขารัฐประศาสนศาสตร์เป็นอย่างดีครับ
ค่ะและอาจารย์แต่ละท่านนะคะก็มีคำแนะนำให้กับผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนที่สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีอีกด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนำรุ่นพี่ที่จบการศึกษาจากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ และตอนนี้นะคะพี่ๆได้มีส่วนเข้าไปทำงานในภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ จะมีใครบ้างไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมนายณัฐนนท์ คงควรนะครับ เป็นนักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ปีการศึกษา สองห้าหกสาม นะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท เอฟ แอนด์ เอฟ Food นะครับ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลนะครับ ความประทับใจในสาขานี้นะครับ ก็คือการมีเพื่อนและอาจารย์นะครับ ที่คอยเป็นแรงสนับสนุนและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ทั้งในด้านการเรียนและการทำงานครับ
ครับ ก็ผมสุภาพก่อฟักครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งพศสี่สิบแล้วก็พศห้าสองก็เป็นกำนันของหมู่ห้าตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคครับ เรารู้สึกภาคภูมิใจนะครับและได้ความรู้จากอาจารย์ที่สอนมากเลย ได้เรียนและได้เจออาจารย์และอาจารย์สอนเราก็ได้รู้ว่าเหมือนเรารู้ทันนักการเมืองมากขึ้นนะครับ ในการหาเสียงอะไรนี่เราก็จะมีความเข้าใจในการที่หาเสียงจากเป็นผู้ใหญ่เรามาเป็นกำนันเนี่ยก็เหมือนเรามีความรู้ในเรื่องการเลือกตั้งมากขึ้น
อืมครับ
ก็จริงๆแล้วก็พอๆกันนะ แต่จะมีพิเศษอยู่อยู่ท่านหนึ่งนะครับท่านอาจารย์พลอยท่านท่านท่านจะดุ
Something in your eyes tell me who I am.
แต่แต่ท่านดุเราท่านให้ความรู้มากนะครับ ท่านพอท่านสอนแล้วเราจะถ้าเราจำนะเราจำเราเราเราจำแล้วเราจะได้ประโยชน์จากท่านอาจารย์มากเลย ท่านอาจารย์มีความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้มากขึ้นจริงๆแล้วถ้าน้องๆมีโอกาสมาเรียนนะครับราชภัฏการนะครับ ก็ผมว่าของเราเนี่ยไม่น้อยหน้าที่อื่นนะครับ หลายคนนะครับที่จบไปนะครับ ก็ได้สอบเป็นครูเป็นตำรวจกันมากมายนะครับ ขนาดเรียนเสาร์อาทิตย์นี่เพื่อนกันแต่เป็นน้องนะเพื่อนรุ่นเดียวกันแต่เป็นน้องสอบตำรวจได้หนึ่งคนนะครับที่เรียนเสาร์อาทิตย์นะครับ
การเรียนสาขารัฐประศาสนศาสตร์ จะทำให้นักศึกษาเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารงานภาครัฐ การเรียนจะเต็มไปด้วยการสร้างประสบการณ์ต่าง ๆ เพื่อสร้างความเป็นผู้บริหารที่มีคุณภาพให้แก่สังคมในอนาคตต่อไป
การศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ไม่เพียงแค่เรียนรู้หลักการบริหาร แต่ยังเป็นการเตรียมบุคลากรที่มีความรับผิดชอบและสามารถพัฒนาสังคมได้ นักศึกษาควรมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาองค์กรและสังคม ทำงานโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว นอกจากนี้ควรพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องทั้งด้านความรู้ ทักษะบริหาร การคิดวิเคราะห์ และการสื่อสาร เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต
สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ ทักษะ และคุณธรรม พร้อมบริหารจัดการเชิงบูรณาการให้ทันต่อสถานการณ์ โดยสามารถทำงานได้ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นและประเทศให้เข้มแข็งและยั่งยืน ทั้งยังสอดคล้องกับพันธกิจของมหาวิทยาลัยที่เน้นคุณภาพบัณฑิต การวิจัย นวัตกรรม และธรรมาภิบาล โดยมีศิษย์เก่าจำนวนมากดำรงตำแหน่งในหน่วยงานต่างๆ ทำให้หลักสูตรนี้เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเอง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม
ในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและเทคโนโลยี การบริหารที่ดีไม่เพียงต้องอาศัยความรู้ แต่ต้องอาศัยความสามารถในการปรับตัวและการใช้เครื่องมือดิจิทัลอย่างชาญฉลาด เพื่อการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ สรรสร้างงานบริการสาธารณะให้ตอบโจทย์ประชาชนด้วยนวัตกรรม ความรู้ทั้งหมดนี้อยู่ในสาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มาเรียนกับเราแล้วก้าวเข้าสู่การเป็นนักบริหารแห่งยุคดิจิทัลไปด้วยกัน ความสำคัญของการเรียนรัฐประศาสนศาสตร์ สะท้อนให้เห็นถึงการเรียนที่หลากหลาย บูรณาการกันในหลายศาสตร์ อาทิการบริหาร การจัดการ สารสนเทศ หรือกฎหมาย จนทำให้หลายคนมีมุมมองว่า เราเรียนเก่งแบบเป็ด ซึ่งเก่งในทุกด้าน สามารถทำได้ทุกอย่าง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดี
มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีด้วยกันนะคะ